สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ วันนี้พาขึ้นเขาหลังบ้าน ก็จะส่งออเดอร์เนาะจ้ะเนาะพอดีพอดีว่าเพิ่นโทรมาบอกว่าไม่ได้เฮ็ดหนัง เอ่อหนังไก่เอ้ยไม่ใช่เฮ็ดปีกนกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดน้ำซอสนะคะ แถวบ้านตีกำลังออกแล้วตีสิขึ้นไปเก็บให้เพิ่นเนาะจัก สามสี่โลจ้ะ เฮ้ย ตีหอบ ไป จะได้บ่ต้องกันนักตีค่ะเฮ็ดดินเพิ่นก็สิเก็บเพิ่มจักหน่อยค่ะเพราะว่า อันรอบก่อนได้ไปบ่หลายจ้ะ เห็ดเด่นเห็ดพวกเห็ดร่วมต่างๆนี่แหละ คนต้องการเนาะจ้ะเนาะไปไปต้องกันค่ะพี่น้อง เจ๋งจะโทรศัพท์จ้ะเห็ดปีกนก ตอนนี้มีออเดอร์แล้วเด้อ เพิ่นเพิ่ง ส่งมาบอกว่าค่ะเก็บเพิ่นจะไปเฮ็ดน้ำซอสว่าซั่นว่า พอดีเฮาก็สิได้ เก็บให้เพิ่นจ้า ปีกนก เอาประมาณ สามสี่ โลนี่แหละจ้ะ เฮาก็สิเก็บให้เพิ่นเนาะ สวยจ้ะ จะมีสองชนิดค่ะมันจะมีแบบต้นอันนี้อีก ต้นหนึ่งจ้ะซื้อว่าอหย่างก็ฟูรุอหย่าง ที่ก็จำซื้อบ่แม่นเนาะ เขาอยากได้น้ำ เดี๋ยวพาไปด้วยเลย โอเคได้อยู่จ้ะ ยังอ่อนอยู่ค่ะแต่ว่าไม่แห้ง ฝนตกใส่เนาะ ก็เลยแบบว่า ได้น้ำลายค่ะ ไม่มีหนอนก็ออกให้ขาวหน่อย กินมันหอมหอมไปเซ็ตซอส โอเค ลอต ป้อมเอาแครอทมาฝาก อยู่ไหนเนี่ยตรงนี้ก็มีจ้ะ กลุ่มหนึ่ง นี่น่าจะเทาจ้ะ ได้บ่ แครอทจ้ะ ขึ้นมาอีกไหมหนอ เห็ดดินเฮาจ้ะ บาดบ่มีเลยค่ะ ไม่ขึ้นเลย ขึ้นมาดอกหนึ่ง อยู่ในไข่นั่นนะ อยู่เห็นอยู่ กำลังออกก็มีจ้ะ เออ ออกมาสิแน่ ได้เก็บแน่นอนจ้ะ เนี่ย ถ่ายรูปแชะหนึ่งก่อน นี่ได้ไข่แบบนี้เลย นี่ ไข่สวยๆไข่สวยๆนี่จ้ะ ปีนี้ปลานี่ บดกค่ะ ปีนี้ปลาอยู่นี่ไม่ดกเลย คือมันออกแบบว่าพร้อมกันนะคะเนาะ จะให้เฮาเก็บเรื่อยๆอยู่ก็โอเคจ้ะ ปีนั้นนะ โหดพ่อบังโมกแตงจ้ะ เนี่ย แต่ก็ยังดีให้เราได้เก็บอยู่ เนี่ยดอกนึงดอกนึง อยู่นี่จ้ะอยู่นี่อยู่นี่ ช่วงนี้จะไม่นอนหลายป่ะเนาะจ้ะ ดอกนี้ ดอกตะปุ แดดมากแล้วจ้ะดูค่ะมันเถาเนาะ นี่ค่ะเจอแล้ว แอบอยู่แอบอยู่ สองปุ นี่ได้ป่ะ บ่ได้จ้ะ เอาตะปุมันไปเนาะ ใส่ลาบเมื่อกี้ที่เห็นดอกนึงอยู่นี่ นี่จ้ะ นี่ เห็ดอันนี้อร่อยอร่อยนี่จ้ะสวยๆเลย นี่ ออกใหม่ๆจ้ะ หลายอยู่ค่ะปลานี้ แต่จะเป็นชนิดดอกเล็ก แบบนี้เราก็เอาจ้ะ มีอีกแล้วบ่เห็ดนางไก่นี่ค่ะให้ปีกนกนี่ค่ะ ถ้ามีพอออเดอร์ก็บ่จะขึ้นเขาสูงด้วยจ้ะ หาอีกก่อน เจอแล้ว ตีเก็บสิว่างไว้ตัวนี้ไว้นี่จ้ะ เพราะว่าตีสิ ขึ้นไปทางเทิงจังหน่อยเนาะ เห็ดเพิ่งหวานจ้ะโอ้ยบ่ได้ค่ะ นิ่มนิ่ม ตีมักแครอท ดอกหนึ่ง สวยจ้ะเห็ดผึ้งขาลาย อืม ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้โห นี่ดอกหนึ่ง นี่ผึ้งหวานดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ ได้อยู่ค่ะนี่ แข็งเลย จ้ะ นี่ค่ะ หน้า หน้าละเลบะมุมมันเสีย ได้จ้ะ ได้บ่แครอทดอกนี่ ไม่ได้มองดูค่ะ ดอกใหญ่ๆเนาะ กินได้เด้อค่ะดอกอันนี้ แต่บ่เอาจ้ะ นี่ ได้จ้ะแครอทนี่ อุ๊บ ได้ได้นี่ ดอก แข็งอยู่จ้ะ อืม บ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดไข่ขาวบ่ นี่ค่ะ ดอกสีขาวๆจังซี้ ไข่ขาว อืม เทิงก็มี ดอกเล็กๆเนาะ ได้อยู่จ้ะ โอ้เห็ดดำนี่ตรงนี้ ออกแล้ว ที่สิเก็บไปต้มใส่กับเห็ดรวม ที่ตีเก็บมาแล้วก็ คัดเลือกเอานะคะเนาะว่า อันใดมันบ่บ่งามบ่ดีกะเก็บไว้กินเจ้าของที่บ่ถิ่มเลยจ้ะเสียดายเห็ด เอาไปรวมๆกันไปจ้ะ เห็ดมันปูโอ้ยเห็ดนางไก่ นางไก่ส้มออกแล้ว แต่มันบางแหละจ้ะ ไก่ส้ม สวยสวยเลย สามดอก เจาะ เบิ่งนะคะพี่น้องจะให้เบิ่งความสั้น ถ้าเตียโตไปนี่นะกิ่งลมคมคมแท้จ้ะ โอ้สุดยอดดีนี่สูงแห้งอร่อย อร่อยอร่อยเลย โอเค เดี๋ยวตะกร้าลงไว้ข้างล่างจ้ะ ที่เอาถุงนี้มาใส่ เพราะว่ามันสิมันต้องเหนื่อยเนาะ ถือตะกร้ามันก็หนักจ้ะพี่น้อง หอบได้บัดนี้ จะเห็นไว้หมู่หนึ่งนี่แหละจ้ะ ที่เราสิมาเอาเนาะ แต่ก็สูงได้การอยู่จ้ะ อยู่ใส่เนาะ ข้างเทิงเลยจ้ะ จริงๆข้างเทิงไปอีกก็มีแต่ว่า เมื่อยย่างแล้วจ้ะพี่น้อง ตัวนี้สวย เก็บกันจ้ะ เก็บแล้วก็ใส่ลงไปเลย เปียตะกร้าเฮาจ้ะ จะเลือกเอาดอกที่มันเอาพอเอาไปได้ ก่อนเนาะ แต่ว่าก็เอาไปหมดเลยล่ะจ้ะ ดอกน้อยก็มีอยู่เนาะกลุ่มนึงอีกกลุ่มนึง กำลังออกจ้ะ ก่อนมันมีอีกอยู่เลยจ้ะนะคะเบิ่งเนาะ ที่ว่าแถวๆนี้มันมีอีก เห็ดมันปู ก็มีแต่ว่า ไม่ใช่ทีของนางจ้ะวันเนี้ยเห็ดมันปู เห็ดแครอทเอาจ้า เหมือนที่เก็บอยู่แถวนี้แหละค่ะเมื่อก่อนนี่ โอ้ยใส่เนาะบัดนี้ เดี๋ยวหามันก่อนจ้ะโอเคจ้ะไป พอแล้วล่ะค่ะพี่น้องมาไปเป่าแล้วค่ะเมื่อยเรากลับแล้วหาอย่างกินก่อนจ้ะ ทำออเดอร์ ตกแต่งแล้วก็ได้สรุปเห็ดให้เบิ่งในอาทิตย์นี้นะจ๊ะเนาะว่าไม่ยัง ส่งแน่จ้ะ โอเค เดี๋ยวตะกร้าตีก่อนจ้ะ อยู่ข้างล่างพุ่นแหละ เบิ่งหาปลาหกหกเด้ ตะกร้าเราแล้ว ก็จะออกไปแล้วจ้าไปเบิ่งกันนะคะเนาะ ทายบางบ่ทายบางจ้ะ ชุบ เนี่ยได้แล้วค่ะ ตะกร้าหนึ่งอยู่กับนี่ค่ะถุงหนึ่งหน่อย ไป กลับบ้านกันแล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ค่ะ ฝากพี่น้องไปก็จะให้ตีในเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้ตีด้วยกันอย่าลืมกดไลค์ให้ในเด้อจ้ะ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ได้แล้วจ้า
อันนี้บอแมนนะคะอันนี้เห็ดคอนโซลนี่แต่ออเดอร์ที่เราจะเอานี่ เปียกมุชลอง นี่ค่ะโอ้เถาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเลือกเอาดอกที่มันบ่เถาจ้ะอันนี้ เดี๋ยวไปพาอยู่บ้านจ้ะ นี่ กลุ่มบักไงเลยจ้ะ จะไปพาบนอยู่บ้านเนาะ ข้างหลังมันจะเป็นสีเหลืองๆจ้ะแต่วันนี้มันเริ่ม เริ่มไปแล้วมั้งเนี่ย เอ๊ะ เป็นหนอนบ่ ก็บ่เป็นได้จ้ะพี่น้อง แต่มันโดนน้ำมันก็เป็นสีนี่บ่ ไปก่อนจ้ะ เก็บไปเลือกอยู่บ้านอีกรอบหนึ่ง นี่ เห็นหลายนะคะแล้วอยากเก็บเนาะ นี่ เราจะสิหันให้เบิ่งเนาะ แต่มันก็ แข็งอยู่ได้ดอกมันแต่ข้างล่างแค่สีมันอันนี้ซื่อๆจ้ะ หลายเลยถ้าออกก็จะออกเป็นมู่ๆอย่างนี้แหละจ้ะ เป็นกลุ่มๆแบบนี้เลย อันนี้บอแมน อันนี้แมน จะเลือกเอาให้คนดีๆจ้ะ กลุ่มบักง่ายหนึ่งจ้ะ อุ๊บ นี่ นี่โอ้ ได้บ่เนาะได้บ่เนาะ บ่ได้ค่ะเป็นหนอน หนอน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 แต่ว่าหลายเด้ ปูนของเทิงกับแมนจ้ะ โอ้ยน่าจะมาพอกันอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ลองดูกลุ่มนี้ดูสิ มันจะออกเป็นกลุ่มๆแบบนี้ เฒ่าแล้ว อันนี้ดอกอ่อนให้ เก็บเลยเนาะเนี่ยแต่ว่าติดตามมันได้ปีปีหน้าติสิมาเร็วจ้ะ ที่หัวนี่อยู่นี่เนาะ ปีหน้าจะมาเร็วๆกว่านี้จ้ะ ปีนี้เราไม่รู้เราเดิน หาไปเรื่อยๆเนาะ ลงเก็บ
มีคนเก็บกันจ้ะพี่น้อง
นี่ก็มีเห็ดดินสองกิโล เห็ดคันทะเลน เห็ดบักพร้าว เห็ดปีกนกจ้ะ นี่เราก็มีเห็ดหนังแกะ เห็ดคันทะเลนอีกจ้ะ นี่ออเดอร์เฮารอบนี้จ้ารอบที่สี่ค่ะ